อ่ะ ต่อมา ผมอยากจะให้ตัว P อ่ะ ตัว paragraph เนี่ย มันอยู่ตรงกลาง ผมจะใช้โค้ดอะไร เราก็เข้ามาที่แท็ก P ตรงนี้ครับ ภายในปีกาก็จะเป็นคำสั่งที่ว่า text text ตัวนี้นะครับ i irin อะไรไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ถูก ก็กำหนดให้เป็น center พับ อ่า จากนั้นเดี๋ยวมันก็จะมาอยู่กลางหน้าเว็บของเรานะฮะ แบบนี้ครับ ง่ายมาก การทำคอมเมนต์ใน ซี เอส เอส นะฮะ การคอมเมนต์คืออะไร การคอมเมนต์ก็เหมือนว่าเราไม่อยากให้ส่วนนั้นน่ะโชว์ใน ใน ในเว็บของเรานะฮะ เช่นผมอยากจะอธิบายคำว่า this is เอช หนึ่ง ก็คือผม ถ้าผมเขียนแบบเนี้ย มันจะทำการประมวลผลในเว็บผม อ่ะ refresh ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะ error มันจะกลายเป็นสีดำ ฉะนั้นผมจะใส่ ผมจำเป็นต้องใส่คำว่า slash แล้วก็ดอกจัน ปั๊บ ตัวนี้คือเปิดครับ เปิด ส่วนการปิดก็จะเป็นดอกจัน แล้วก็ slash นี่คือการคอมเมนต์ฮะ ลอง refresh ดู มันก็จะแสดงผลเหมือนเดิม แต่ว่าไอ้โค้ดในส่วนของตรงเนี้ยมันจะไม่แสดงผลนะครับ